สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านตำอร่อย อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็มีเมนูอาหารให้แนะนำครับ
มีผัดกระเฉด มีผัดกระเฉดค่ะ ผัดกระเฉดกุ้งสด เขาบอกเป็นเมนูแนะนำของร้านอร่อยมาก จะอร่อยจริงไหมเดี๋ยวเราต้องลองอันนี้ตำปูม้าค่ะ ตำปูม้า สองอย่างนี้คือเมนูแนะนำ ของร้าน แต่อันนี้ยำถั่วพู ยำถั่วพู ทั่วไป
เดี๋ยวมาลองชิมดู ชั่วโมงนี้อะไรก็อร่อยหมดครับ เมื่อเช้าไข่ลวกโอนตินโจ๊ก
เอาข้าวป่ะ
ไม่เอา อร่อย
ได้ไหม
ก็ได้ ตำปูม้า
ตอนแรกจะสั่งปูปลาร้า
ปกติผมจะไม่กินส้มตำนะ แต่วันนี้จะลองดูส้มตำสังขะ
ปูม้า
ผมลืมเอาไม้เซลฟี่มาอยู่ในรถ กินไปก็มือเดียวไม่สะดวก งั้นแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปก็ไปด่านเจดีย์สามองค์ ข้ามไปฝั่งพม่า เดี๋ยวจะเก็บรูปสวยมาฝาก บ๊ายบายครับ